พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มาแดดแท้พี่น้อง แดดมากเลยวันนี้ ท้องฟ้า โอ้ย มาแดดแท้พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่แดด มื้อนี้ยายไพบ่ทันได้คลิปยาวอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ว่าง เลยใบต้นไม้บ่ติงเลยอะ ต้นไม้บ่ติง โอ้ย ต้นบักม่วงปีนี้จะแม่นดกคัก ต้นของผู้ใด คลิปนี้ก็ออกมาสิไปธุระ ก็เลยเอาบรรยากาศนำข้างถนนคือเก่า พี่ไถนาแต่หัวปี เนี่ย เดือน 2 เดือน 3 นี่เพิ่นพากันไถกันเบิดแล้วนะ ต้นตาลงามเลย สวยงามมากเลยต้นตาลพี่น้องจ้า โอ้ย รถก็แล่นเนาะ พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มาแดดแท้พี่น้อง แดดมากเลยวันนี้ ท้องฟ้า โอ้ย มาแดดแท้พี่น้องจ๋า น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคันหาได้จะค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องจ๋า เอาส่ำนี้ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อน คลิป เบิ่งแน่แดด มื้อนี้ยายไพบ่ทันได้คลิปยาวอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ว่าง บ่ออกซอกบ่ได้ค่ะพี่น้อง คลิปบ่ออกซอกบ่ได้ก็เลยเอาคลิปสิไปธุระบ้านกอกนี่ ข้างหน้าบ้านเพิ่นนี่ เป็นหมู่บ้าน เพิ่นไถนาแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นนาคุ้มเนาะ เพิ่นก็ใส่เสื้อกันหนาวอยู่มื้อเช้านี่ ฮอดสวย แดดออก แดดแล้วก็ไม่มีลมเลยนะคะทุกคน บ่มีลมจักเม็ด บ่ทันได้ว่างก็เลยบ่ได้คลิปยาว ก็เลยสิเอาคลิปเดินทางไปบ้านกอกก่อนนะคะ ท้องไถนาแต่หัวปี เนี่ย เดือน 2 เดือน 3 นี่เพิ่นพากันไถกันเบิดแล้วนะ คลิปนี้ก็ออกมาสิไปธุระ ก็เลยเอาบรรยากาศนำข้างถนนคือเก่า พี่ฟ้าโล่งค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเมฆ พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มาแดดแท้พี่น้อง แดดมากเลยวันนี้ ท้องฟ้า โอ้ย มาแดดแท้พี่น้องจ๋า ฟ้าโล่งค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเมฆเลยใบต้นไม้บ่ติงเลยอะ ต้นไม้บ่ติง โอ้ย ต้นบักม่วงปีนี้จะแม่นดกคัก ต้นของผู้ใด ใส่เสื้อกันหนาวอยู่มื้อเช้านี่ ฮอดสวย แดดออก แดดแล้วก็ไม่มีลมเลยนะคะทุกคน บ่มีลมจักเม็ด บ่ทันได้ว่างก็เลยบ่ได้คลิปยาว ก็เลยสิเอาคลิปเดินทางไปบ้านกอกก่อนนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ แดดมื้อนี้ฮ้อนแน่เล็กน้อยค่ะพี่น้อง บ่นะ มื้อเช้านี้อากาศสิเย็น นี่เป็นบ้านกอกนะคะทุกคน เป็นบ้านกอกนะคะ มุ่งหน้าไปข้างหน้าบ้านกอก เดี๋ยวก็ฮอดละ สิไปธุระเกี่ยวกับ ธ.ก.ส. เนาะ ไปธุระแป๊บหนึ่งพี่น้อง บ่ออกซอกบ่ได้ค่ะพี่น้อง คลิปบ่ออกซอกบ่ได้ก็เลยเอาคลิปสิไปธุระบ้านกอก นี่ข้างหน้าบ้านเพิ่นนี่ เป็นหมู่บ้านฟ้าโล่งค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเมฆ สิไปทางหน้าอีกแล้ว ไปบ้านกอกพี่น้อง จะไปบ้านกอก จะไปธุระบ้านกอกนะคะ น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคันหาได้จะค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องจ๋า เอาส่ำนี้ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อน ต้นตาลงามเลย สวยงามมากเลยต้นตาลพี่น้องจ๋า โอ้ย รถก็แล่นเนาะ เพิ่นไถนาแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นนาคุ้มเนาะ เพิ่นก็ คลิปนี้ก็ออกมา สิไปธุระ ก็เลยเอาบรรยากาศนำข้างถนนคือเก่าพี่เลย ใบต้นไม้บ่ติงเลยอะ ต้นไม้บ่ติง โอ้ย ต้นบักม่วงปีนี้จะแม่นดกคัก ต้นของผู้ใดก็ดก ดกเป็นกองๆ อยู่ ต้นบักม่วงเนาะ แถวบ้านกอกเพิ่นนั่น ต้นตาลงามแท้ สวยงามมากเลยต้นตาลพี่น้องจ๋า โอ้ย รถก็แล่นเนาะ เบิ่งแหน่แดด มื้อนี้ยายไพบ่ทันได้คลิปยาวอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ว่าง บ่ทันได้ว่างก็เลยบ่ได้คลิปยาว ก็เลยสิเอาคลิปเดินทางไปบ้านกอกก่อนนะคะ ฟักทองกะดกดกเป็นกองๆ อยู่ ต้นบักม่วงเนาะ แถวบ้านกอกเพิ่นนั่น ต้นตาลงามเลย สวยงามมากเลยต้นตาลพี่น้องจ้า โอ้ย รถกะแล่นเนาะ เป็นบ้านกอกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่รับชม ใส่เสื้อกันหนาวอยู่มื้อเช้านี้ ฮอดสวย แดดออก แดดแล้วก็ไม่มีลมเลยนะคะทุกคน บ่มีลมจักเม็ด ก็ดกดกเป็นกองๆ อยู่ ต้นบักม่วงเนาะ แถวบ้านกอกเพิ่นนั่น เบิ่งแหน่แดด มื้อนี้ยายไพบ่ทันได้คลิปยาวอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ว่าง เป็นบ้านกอกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่รับชม ขอบต้นตาลงามเลย สวยงามมากเลยต้นตาลพี่น้องจ้า โอ้ย รถกะแล่นเนาะ ไถนาแต่หัวปี เนี่ย เดือน 2 เดือน 3 นี่เพิ่นพากันไถกันเบิดแล้วนะ คุณผู้สนับสนุนนะคะ แดดมื้อนี้ฮ้อนแน่เล็กน้อยค่ะพี่น้อง บ่นะ มื้อเช้านี้อากาศสิเย็น เป็นบ้านกอกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่รับชม ขอ เบิ่งแหน่แดด มื้อนี้ยายไพบ่ทันได้คลิปยาวอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ว่าง บ้านกอกเดี๋ยวก็ฮอดละ สิไปธุระเกี่ยวกับ ธ.ก.ส. เนาะ ไปธุระแป๊บหนึ่งพี่น้อง บ่ออกซอกบ่ได้ค่ะพี่น้อง คิดบ่ออกซอกบ่ได้ก็เลยเอาคลิปสิไปธุระบ้านกอกนี่ ข้างหน้าบ้านเพิ่นนี่ เป็นหมู่บ้านพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มาแดดแท้พี่น้อง แดดมากเลยวันนี้ ท้องฟ้า โอ้ย มาแดดแท้พี่น้องจ๋า เลยใบต้นไม้บ่ติงเลยอะ ต้นไม้บ่ติง โอ้ย ต้นบักม่วงปีนี้จะแม่นดกคัก ต้นของผู้ใดบ่ทันได้ว่างก็เลยบ่ได้คลิปยาว ก็เลยสิเอาคลิปเดินทางไปบ้านกอกก่อนนะคะ ท้องใส่เสื้อกันหนาวอยู่มื้อเช้านี้ ฮอดสวย แดดออก แดดแล้วก็ไม่มีลมเลยนะคะทุกคน บ่มีลมจักเม็ด ฟ้าโล่งค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเมฆ คลิปนี้ก็ออกมาสิไปธุระ ก็เลยเอาบรรยากาศนำข้างถนนคือเก่า เพิ่นไถนาแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นนาคุ้มเนาะ เพิ่นก็เป็นบ้านกอกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่รับชม ขอบ